คัญอีกเรื่องหนึ่งของชาวเชียงใหม่ก็คือเรื่องของคลองแม่ข่านะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งก็มีปัญหาเรื่องของน้ำเน่าเสียที่ผ่านมาเนี่ยหลายส่วนหลายภาคส่วนเข้าไประดมสมองร่วมกันแก้ไขปัญหา ระยะทางนี้ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ที่ ดอนแก้วนะครับที่อำเภอแม่ริมจนถึงที่ศพแม่ข่าที่อำเภอหางดงเนี่ยตลอดเส้นทางลำน้ำ31
ค่ะ
กิโลเมตรส่วนที่มีปัญหาคือส่วนที่อยู่ในเขตเมืองนะครับโดยเฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ซึ่งต้องยอมรับว่าพอเป็นเขตชุมชนเมืองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ มีการปล่อยน้ำเสียค่ะ
ใช่ครับมันก็จะมีเรื่องของน้ำเสียตามมาโดยในวันนี้นะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ลงพื้นที่มาตรวจติดตามเรื่องของโครงการปรับปรุงระบบนิเวศในคลองแม่ข่าตรวจติดตามการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าทั้งระบบที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะได้ลงพื้นที่ติดตามการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่โดยเข้ารับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมาจากโครงการชลประทานเชียงใหม่เทศบาลนครเชียงใหม่และเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารที่ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่ากลับมาให้ใสสะอาด โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสนใจต่อวิธีการที่จะแก้ปัญหาน้ำเสียคลองแม่ข่าทั้งระบบซึ่งจะสมบูรณ์ขึ้นเมื่อโครงการอุโมงค์ผันน้ำเขื่อนแม่งัดแม่กวงดำเนินการแล้วเสร็จ และได้มีการลงเรือสำรวจคลองแม่ข่าภายหลังจากที่ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์และระบบการอบรม ระบายน้ำนะครับระบบการระบายน้ำในช่วงที่ผ่านมาซึ่งจากนี้ก็จะมีการฟื้นฟูสิ่งปลูกสร้างสร้างจิตสำนึกปรับปรุงลำน้ำสาขาไปสู่สิ่งที่คนเชียงใหม่ต้องการก็คือให้เกิดเป็นคลองที่ใสสะอาดอย่างยั่งยืนภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนครับ
ค่ะต้องบอกว่าปัญหาคลองแม่ข่าเป็นปัญหาที่ ซ้ำซากแล้วก็เป็นปัญหาที่คนเชียงใหม่เนี่ยรอคอยที่จะมีการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ครับซึ่ง